สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านกำลังอยู่ในช่องของ เอ็ด ทู ยู นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอสาระประโยชน์อีกเช่นเคยนะครับสำหรับสาระประโยชน์ที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือการเติมเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ Gwallet ของแอปกระเป๋าตังค์นะครับ Gwallet คืออะไรก็คือกระเป๋าสตางค์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เอาไว้ใช้งานซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าโครงการรัฐบาลส่วนมากเขาจะใช้งานให้เรา เอาสตังค์ไปจ่ายผ่าน แอปเป๋าตังค์ Gwallet เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมเข้าไปก่อนนะครับ การเติมเงินเข้า Gwallet เราก็กดเข้าไปที่ Gwallet เลยนะครับ ดูตามลูกศรเลยนะครับ โอเคนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตัวนี้ก็คือหน้าแรกของหน้า Gwallet นะครับ ก็จะมีเลขบัญชีอยู่ด้านบนนะครับ สิบห้า หลัก แล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็นยอดเงินของเรานะครับณตอนนี้ถ้าใครยังไม่เคยเติมเลยก็จะเป็นศูนย์บาทนะครับ อันนี้ของผมเคยเติมมาแล้วนะครับ เหลืออยู่ สี่ บาทตอนนี้ผมจะเติมเข้าไปอีกนะครับ วิธีเติมเงินก็กดเข้าไปเติมนะครับ กดตามลูกศรของผมที่ชี้ไว้เลยนะครับ เติมเงินเข้า Gwallet จากนั้นก็มาเลือกธนาคารเลยนะครับ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นธนาคารกสิกร แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์ คนอื่นก็ดูดูตามไปเดี๋ยวจะมีช็อตที่ผมจะบอกว่าถ้าธนาคารอื่นต้องทำยังไงนะครับ มันทำได้ทุกธนาคาร มาดู ธนาคารกสิกรกันก่อนนะครับ กดเข้าไปเลย ก็จะ สำหรับธนาคารกสิกรก็จะมีให้เราเลือกอีกนะครับว่า สาม ช่องทาง ที่ผมได้เคยพูดไปนะครับว่า วิธีการเติมเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือผ่าน คิว อาร์ พร้อมเพย์นะครับ กดเข้าไปเลยครับ คิว อาร์ พร้อมเพย์ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้รู้สึกระบบจะช้าหน่อย อ่าอย่างนี้นะครับ ก็จะมี คิว อาร์ อย่างนี้นะครับ เราก็กดบันทึกไว้นะครับ บันทึกไว้ในเครื่องของเรา ก็จะมีข้อความแจ้งว่าบันทึกแล้ว จากนั้นเราก็กดกลับครับ กดกลับ แล้วก็เข้าไปที่แอปกสิกรนะครับ สำหรับคนอื่นก็สามารถกดเข้าไปที่แอปธนาคารที่เรามีได้ ไม่จำเป็นต้องกสิกรก็ได้นะครับ อันนี้ง่าย แล้วก็กดสแกนเลยนะครับ กดไปตรงสแกน อ่า กดไปตรงสแกนอย่างนี้ จากนั้นให้ทุกคนเลือกตรง เลือกรูปภาพนะครับ นี่มันก็จะมีรูปภาพที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็แตะไปที่รูปภาพ คิว อาร์ code นี่อย่างนี้ แล้วก็กดต่อไปครับ นี่แล้วก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปครับ ใส่ไปหนึ่งร้อยบาท แล้วกดต่อไป ก็จะมีให้เราตรวจตรวจสอบนะครับพอเราตรวจสอบ หมายเลข ไอ ดี Gwallet ของเราว่าถูกต้องเรียบร้อยเราก็กดยืนยันครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาบอกว่าโอนเติมเงินเรียบร้อยแล้ว เราเข้าไปดูที่ Gwallet ของเรา เดี๋ยวรอเขารีเซ็ตระบบแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับเด้งมาแล้วเด้งมาพอดีเลย เติมหนึ่งร้อยบาทเมื่อกี้ก็เป็นหนึ่งร้อยสี่บาทของเก่ามีอยู่สี่บาทนะครับอันนี้ได้แล้ว อ่ะถ้าสมมุติอยากใช้แอปธนาคารอื่นล่ะเดี๋ยวผมลอง เอส ซี บี ให้ดูนะครับคนอื่น ถ้าไม่มี เอส ซี บี ก็ลองธนาคารอื่นได้หมดเลยครับใช้ คิว อาร์ Code ตัวเดียวนี่แหละครับตัวเดิมนี่แหละ ไอ้นั่นเป็น คิว อาร์ Code เลขบัญชีสิบห้าหลักของเรานะครับ กดเข้าไปที่ เอส ซี บี จากนั้นก็กดสแกนจ่ายเลยนะครับ สแกนจ่ายอย่างนี้ตอนนี้มันยัง เราไม่มีอะไรสแกนใช่ไหมครับแต่เรามีรูปที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้ก็กดมาตรงรูปภาพนะครับ นี่ก็จะมี มีนี่นะครับ คิว อาร์ ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้ นี่ก็จะพอเรากดเสร็จเรียบร้อยเลขบัญชีก็จะเด้งมาเองนะครับนี่ เราก็ไม่ต้องจำเลขสิบห้าหลักเพราะว่าจำยากนะครับสิบห้าหลักเยอะมาก ใส่จำนวนเงินเข้าไปครับใส่ไปอีกหนึ่งร้อยบาท แล้วก็กดยืนยันครับ นี่เรียบร้อยแล้วกลับไปดูครับทีนี้ นี่มาแล้วนะครับเป็นสองร้อยสี่บาทก็เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดไม่ต้องเข้าหลายขั้นตอน โอเคก็ลองทำดูนะครับถ้าเกิดทำแล้วมีปัญหาตรงไหนก็ส่งข้อความมา สอบถามหรือว่ามาแชร์ข้อมูลกันได้นะครับ ในช่องของผมก็ยังมีสาระประโยชน์ดีๆอีกเยอะๆเลยนะครับท่านผู้ชมลองเข้าไปดูได้ สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ